เผื่อได้
เพื่อต่อ
แล้วกูผิดตรงไหนกูบอก99 99,000
<laughs> ชอบอ่ะ คืนนี้เจอแน่บอกเลย
นี่กี่มาครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหดีเจส่วนตัว
เย้
ไม่พึ่งสนามกลาง
ของจริง เสียระบบนะ
เบอร์ไม่ได้จริงเบอร์ระบบเสีย
ทำไมระบบเสียมา
อ่ะไอเนี่ยพอลบคลิปเสร็จก็ถ่ายเลยเห็นป่ะ
เมื่อกี้กำลังไหลลื่นเลยอ่ะมาต่อ
นี่เขาด่ามึงด่ามันเหรอ
ใช่
เออด่าที่
กำลังไหลลื่นเลยเฮีย
แล้วทำไมแล้ว
เมมเต็มเหมือนเดิม
เต็มดิก็มึงบังคับมันเมื่อคืนที่อัดอะไรอ่ะ
มีซีรีส์เหรอ
ถูกป่ะที่มึงบอกกูเมื่อเช้าโทรศัพท์แม่ง
เราไปเดินชมงานดีกว่า
ให้ดูคลิปไหมเมื่อเช้าที่มึงอาบน้ำอ่ะ
พอแล้วโอ้ เนี่ยกูทุกไฟเลยพอแล้วเก็บไว้
ให้ท่านผู้ชมดูเดี๋
เนี่ย
ยว
โอ้โห คลิปอาบน้ำ
ให้ท่านผู้ชมดู
มึงก็ไปถ่ายกู
นิดเดียว
ไอ้เหี้ยเห็นหรือเปล่าติดเหลืองนะ
ไม่เห็น
ดูไกลๆดูไกลๆ ดูไกลๆไม่เห็น
เหี้ยจริงๆ
เอ้ยอย่าใกล้ๆมาก
มีเลเซอร์อยู่
อยู่กบวมา
เออ
ไปเดินดูว่ากัน
ไป
เดิมตัวซอยแรกเลยซอยแรกเลย
ตอนแรกเหรอ
ซอยแรกเลย เข้าซอยแรกเลยซอยเนี้ยมันจะเป็นห้องแถวไงห้องแถวแล้วหน้าร้านจะมืดๆหน่อย กูนี่ก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะเดินขาเบียดเกงเข้าวิน
จริงๆงานเขามี2วันแหละพี่โก้
นะอย่างเมื่อวานมีเขาเรียกว่า
ดีเซล
ชิวว่างานชิวว่างานชิว
ชิวๆแต่ดีเซลแต่วันนี้เป็นงานของเบนซินเลย
ใช่
เรามาดูว่ารถแต่งทางนครศรีธรรมราชจะมีอะไรบ้างที่แบบเด็ดๆนี่อ่ะ1คันเลยมาถึงก็เด็ดเลย
คันนี้เข้าตาว่ะ คันนี้เข้าตาจานว่ะ แมงมุมว่ะ
ใช่
แมงมุมเบาะหน้าแขนเดี่ยวข้างหลังตุ๊กแกไทย อันนี้ตาโต2ประตูขายไหมอยากได้อยู่
คูเป้ <laughs> คูเป้กำลังมาเขาบอกมา
ใครบอกมึง
กูบอกเองเนี่ยแหละ
ไม่มีใครมาแล้วคูเป้อะ ตอนแรกมึงไม่ซื้อเขามากันพอมึงซื้อไม่มีใครเล่นแล้ว
<laughs> อะไร
เลิกเหรอ
เฮ้ยโหลูปอามาอีกแล้วว่ะ
ฝั่งนี้ก็ฮอนด้าเลยฮอนด้าล้วนๆ
โอ้โห
สิ่งนะสิ่งนะ
เขาช่างทำนะนี่คือไฟเดิมนะ ใช่แล้วเขาก็เจาะแบบ
เจาะเลยเหรอ
ซื่อๆเลยนี่คือไฟ
เออว่ะ
ยังใช้เขาเรียกโครงสร้างเดิมเนี่ย
เดิม นี่ก็ไม่ธรรมดาเว้ย BO เว้ย FD เว้ย อันนี้ FD 1800นะ อันนี้ L15
L15 เนี่ย R18
อันนี้ R18
นั่นแน่ แต่แอบแรงแล้วเนี่ยโอ้โห
สี่ประตูนี่เมื่อก่อนผมอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยคุณเคยมี4ประตูด้วยเหรอ
ไม่ก่อนรู้จักพวกคุณ
จริงเหรอก็ไม่เคยรู้ประวัติเลย
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวด้วยโอเค นี่เดียว
ขยันเสื้อดำ
โอ้โห
เป็นไง
ต้องงี้วะ
นี่สแตนนะ
สแตนแนวสไตล์แบบรักลุก
เขาเขียนว่าเพื่อนมันยุเห็นป่ะ
เพื่อนมันยุ
เบนซินทุ่งสง
จริงๆมีวงเล็บข้างหลังเลยนะ
ว่า
ไม่น่าเลย
<laughs> แต่เอาออกไปแล้ว
อาจจะสิ่งหนึ่งขับไปไหนก็รู้ว่ารถเขานะ
ใช่แน่นอน
รู้รถเขานะนี่ล้อคนละสีด้วยกะทิล่าสลิมเลย
นี่ <laughs>
เฮ้ยเขาเจ๋งดีว่ะชอบว่ะ
รื้อหมดเลยไม่ต้องทำสีวาดเอา
ชอบ แนวเขาดีแนวเขาดีแนวเขาช่างทำ โอ้โห
นี่ยางมันดอกเหรอหรือไง เฮ้ยมันเป็นยางไอ้นี่เหรอหรือมันหมดดอกวะ
นี่มันหมดดอกหรือว่ามันสลิกหรือมันไปบัฟยางมาวะทำไมยางมัน
เออ
ไปบัฟดอกมาเหรอ ข้างหลังก็มีดอก
ไม่หมดดอก
น่าจะหมด
burn เปล่า
โอ้โห
เอ้ยอาจจะหมก
สาย burn
เป็นไปได้
หรือเปล่าสายหมก
แต่เบิร์นขนาดนี้เลยนี่โดนน้ำไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
สวยดีนะ
ซูซูกิรุ่นอะไรวะ
ซูซูกิอะไรมิตซู
ไม่สู้
ไอ้เช่มึงอยู่วงการรถได้ไงเนี่ย
ไอ้เชี่ยเบอร์แล้วว่ะรุ่นอะไรขอดูก่อน
มิตซูแอททาดเปล่า
All New Triton
ถือว่าทำไม Honda ในกรุงเทพหาซื้อยาก
อยู่นี่หมดไก่ FK FE
FE FK
โอ้คันนี้โหดว่ะ
คูเป้คันนี้สวยกว่ารถมึงอีก
ซื้อดิให้เขาขายอยู่
มึงพูดไปเรื่อย
เอ้าก็มึงอยากได้ไง มึงบอกว่าอยากได้รถกลับบ้านพอดีเลย กูว่าต้องมีว่ะ ใช่ครับ 99,000 ว่ะเพื่อน
ไหนกิ๊บ
เครื่องอะไรครับ
เพชร22ด้วย ซื้อกระเป๋าไปเป็นแสนรถคันเดียวเป็นไรไหม
เบาะอิ่มด้วย
นี่ ฟิชเชอริงไง
หัวเกียร์บริดนี่มีรสนิยมมั้ยเนี่ย
โอเค ดูพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยด้วย
เฮ้ยหัวเกียร์นี่ หายากนะ
ซื้อเลยเพราะอยากได้หัวเกียร์
คิดดูดิตอนซื้อมาด้านสนิทเลยนี่มันใช้เงาจัดเลยอ่ะ
ถูไปเรื่อยเหรอ
นี่เอาแล้วฮะ ครับต้องทิ้ง
แต่เขาแต่ใครช่วงนึงเข้าอีกช่วงรายการช่วงโก้ซื้อรถ
อ่ะก็เขาขายแล้วก็ช่วยเขาขายไง
เรียบร้อยไม่รอแล้ว
ดูแม่งไอ้เหี้ยแม่งเปิดยากที่หายไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยนะ
เฮ้ย22A
สีเดิม
เกียร์ธรรมดา
ความร้อนปกติไหม
ปกติพี่
นี่
99,000
ต่อรองได้ไหม 99,000
9 A A ก็ 99,000 ก็สูงสุดแล้ว
มึงจะ X
เผื่อได้ไงเผื่อได้
เอาเหรอ
เผื่อได้
เผื่อต่อ
แล้วกูผิดตรงไหนกูบอก99,000
<laughs>
ราคาไม่ได้สูงนะ
ใช่
รถสวย
เครื่องก็เท่าไหร่แล้ววะ
เกียร์ธรรมดาเลยนะ
ถูกไหม อันนี้สวยสีเดิม
ใช่ สีเดิม แอร์เย็นเพลงเพราะ
สวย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 
โอ้
สวยสวยสวย99,000ติดต่อได้ที่ไหน
0858803975
โอเคไอเชษเดี๋ยวจดเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวส่งบิลมาเก็บตังค่าโฆษณาด้วย
ใช่แน่นอนอยู่แล้วขายได้ขายได้เขาเอาเข้าช่องด้วย
ขอบคุณครับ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 เฮ้ยโซนนี้โหดเว้ย
ครับครับ เอ้ย
โซนนี้โซนตัวเจ็บเนี่ย
ใช่อันนี้ตัวจี๊ด
ใช่ไหม โซนนี้โซนตัวจี๊ดเนี่ยเขาปิดหมดเลยนะเว้ย
โหดมาก
450 คัน ตามผัง
แน่นแน่น
ช่องจอดตรงนี้เขาปิดให้หมดเลย นี่วาลิสใช่ไหม
MK วาลิสใช่โหวาลิสทั้งคัน
ล้อก็สวยนะ
เออมีสไตล์
สวัสดีครับล้อก็สวยนะโหเขา
ZE40
ไม่ใช่รถแล้วเมื่อกลัวนักรบมากกว่ารถอะ
เฮ้ยแต่ชุดแต่งวาลิสเป็นอย่างนี้แหละ
เหมือนใส่เกราะพร้อมออกรบอะ อย่างนี้ก็เรียกว่าแต่งรถ
ใช่ โคตรเท่ ล้อกว้างมากอะ
นี่
ซูปรา
ซูเปอร์เนี่ยล้อ19พี่บี18นี่19เป็น phase 2ก้านยก GC มี2 phase phase 1กับ phase 2นี่ phase 2 phase 2
แล้วความจริง
ดู
ก้านยก
แล้วใส่10
ยังไงพี่
ก้านยกไง
มันต้องใส่อะไร
ของพี่เบียร์ก้านไม่ยก phase 1ก้านไม่ยก phase 2คือก้านยก
สเปซทูกับก้านยกแล้วจริงๆมันควรใส่18หรือ19
มันจริงๆแล้วคัน original อ่ะมันใส่ทั้ง18และ19
อ้าวเหรอ
มันไป 19แต่ถ้าถามผมว่าใส่18เท่กว่า
อ๋อ อืม
18จะได้ยางหนา
อ่าฮะ
9ได้ custom
แต่ข้อเสียคือเตี้ย
อืมใช่19มันจะสูง
19ได้ 19 19ได้ยางบาง
อืม
แต่รถสูง
อืมอืม
คือสูงเนี่ยหมายความว่า19 18จอดใกล้กันก็เตี้ยเท่ากันนะ
อ่า
แต่18มันเข้าใจว่ามันจะขี่ยากอ่ะ
เข้าใจเออ
เกียร์ธรรมดา6 speed นะ มีของเล่นด้วยนะของยูราสนะ
อือฮึ เออคันนี้ก็สวย
จูนน้ำมันยูราสกล่อง F-Con V
ตรงยุคของมัน
ไม้5ช่อง Top Secret
นี่พี่จำอาลีได้พี่ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
ไอ้ที่ทำเราหูแตกใช่ไหม
ที่สงขลาคันนี้
ที่สงขลาคันนี้ที่ทำเราหูดับอ่ะ
Street Dog Fest
เออติดดอกเคสอะ
นี่อ่ะ
เอาเปลี่ยนท่อฝาบนแล้วด้วย
โอ้โห คืนนี้เจอแน่บอกเลย
ไอ้คันที่ขับเข้ามาแล้วเหมือนไม่มีอะไรนะแล้วอยู่ดีก็ปั้มแล้วหูกูวิ่ง
นี่แหละ
คันนี้เลย
วันนี้แหละเครื่องแตกแน่กูบอกเลย
คันนี้แหละ no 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 no
อันนี้มันคือโป่งทำไมโป่งมันอ้วนอะพี่
อันนี้น่าจะใส่ชุดแต่ง Replica WRC มั้ง
ใช่ไหม
โอ้แต่ทรงสวยเนาะ
นะ
เพราะหน้ามันดูใหญ่มากเลยพี่
ใช่ใช่น่าจะใส่ชุดแต่ง Replica ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นชุดแต่งแท้ก็ได้นะ
นี่ไงเพราะหางหลังเป็นแบบนี้
นี่เป็นหน้าเหี่ยว น่าเป็นปั้น part ชุดแต่งแหละ
อืม
พี่เท่ว่ะ
โอ้แต่เท่ว่ะ
น่าเป็นปั้น
เออเพิ่งเห็น
part ชุดแต่ง
แต่สวยเนาะ
เหมือนคำที่พี่โก้บอกเลยเมื่อกี้นะเหมือนใส่ชุดเกราะ
WRC
โอ้โน่
นี่จะใส่ล้อ WRC จบเลยนะ
เขาลอง spacer มาเยอะมากเลยนะ
ล้อเยอะดิเพราะโป่งเขาใหญ่มหาศาลจริงๆถ้าเปลี่ยนเป็น514จะจบเลยนะ
เพราะโป่งใหญ่อ่ะ อือฮึ
จะหาล้อใส่ได้เยอะมากใช่ใช่ใช่แต่แล้วแต่คนชอบแต่รถก็สวยเห็นแต่จะเข้ามางานละดูมีสไตล์ดีอันนี้ก็เป็นรถที่อยากได้ตอนนี้นะ
เยอะๆกว่านี้ สวย เพราะราคามันตอนนี้มันไม่เออแต่ผมถ้าถามผมว่าคุณก็เหมาะนะ ไอ้คันสีบอลมานั้นนะที่เราไปดูที่อ้วนเลซิ่งใช่ไหมคันนั้นสวยมาก
แต่ไม่แรงนะอย่าไปหาความแรงอย่างมันนะ
แต่ขับสบาย
อาจจะรถขับดี
ไม่ละลุกมันสวยด้วยของแต่งเยอะ
นี่ ต้อง K นะ
เค ยุคสมัยนี้เป็น Honda นี่ K รวมเพราะว่า B ราคาไปไกลมากแล้ว
ต้อง K ต้อง K เหรอ
โอ้โห
อุ้ยแน่นอยู่แน่นอยู่
DK9 ล้อ Mugen MF10
เบาะ
<coughs> บอกโมเก้น
เบรก Mugen เบาะ Mugen สกู๊ปกลาง Mugen ลิ้นหน้า Mugen
คันนี้เนียนวะสวย
ซื้อ
ซื้อไงเพาะ
ไม่รู้ซื้อทุกคันละ
เอาวันนี้เป็นอารมณ์สุลต่าน
นี่ตุ๊กแกด้วย เครื่อง D15 เซตโบ
<laughs> อันนี้เตรียมตัวเลยคืนนี้
แมวไม่ร้อนเหรอนอนเนี่ย
สตาร์ทไปแล้ว
อ๋อ
คันนี้ก็สวย
คันนี้สวยคันนี้สวยคันนี้สวย
คันนี้สวย
คันนี้สวยคันนี้สวย โอ้ฝั่งนู้นเทอร์โบหมดเลยเว้ย
เฮ้ยเพิ่งซิตี้เหรอ
ใช่
City Type C
เฮ้ย
โอ้
เท่มากนะพี่
City Type C วางเค
เออว่ะอเมริกาชิบหาย โอ้ยคันนี้สวย
อยู่รัฐเนวาดา
สวยเลยนี่ชอบไปกองอันเนี้ยพี่
4 หรือ 7,000นี่แหละ
เท่เนอะ
กล้องเนี้ยนะ นี่โซนกลางน่าจะเป็นรถไฮไลท์
ใช่ใช่ใช่รถไฮไลท์
โอ้ย คันนี้ก็สวย
สวย
ความรักเก่า
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
ความรักเก่า
S5
เฮ้ยตอนนี้ราคามันตกลงมาแล้วนี่
S15
พี่จะกลับสวน สู่ S15 แข่งกับช่องรถส้มได้ไหม
ใช่
อันนี้สเปค R เนี่ยโผหลัง Vertex กันชนหลัง Vertex
หางหลังอ่ะ
หางหลังเดิมกันชนหน้า Vertex แก้ม Vertex ล้อ Lenso เป็นความรู้นะถ้าเป็นไฟสเปคออสเตรเลียมันจะมีทับทิมตรงนี้อีกอันหนึ่ง
ตรงกลางเหรอ
ตรงกลางมันจะเป็นเหมือนเป็นโคมทับทิมอีกอัน
เหมือนที่คุณบอกว่า
ความปลอดภัยเหรอ
ฝั่งยุโรปก็ต้องมี
มันเหมือนเป็นไฟหรี่อะ daylight อะไรอย่างเงี้ย
พี่
วัยรุ่นสายหมอบ
เช่ทางขนาดเช่เลยอย่างเงี้ย
โอ้โหกิ้งมาเยอะมาก
เช่ตีหมอบเลย
โอ้โหเมื่อก่อนนอนขับเลยนะ สักพักหนึ่งไม่
อ้าว
แล้วไม่นั่งอ่ะ
ตื่น <laughs> เมื่อย
เจ๊เพน
ชอบ
ช้างกลาง แอดสุดยอดมาก
เมียวแมวขึ้น
นั่นน่าจะขายรถอ่ะ
นี่กันชน AC กันชน AC ชนิเซอร์เอามาตัดล้อ
เครื่อง
อันนี้ RG งานไทยเดี๋ยวรอดูมาเยอะแต่เดี๋ยวพาเลมาอีกทีตอนนี้เพลงมาด้วยครับเดี๋ยวว่ากันใหม่อีกที
ใช่
Talk to me nice. Ain't about winning, don't talk to me twice. I don't play dice. I make a move on the board, it's precise. The fuck is the price? I took a fiddle and dipped it in ice. I took a call and now I'm on a flight. Go ahead and he's got a booking tonight. First stop is Atlanta. I got breakfast plans at the Waffle House. Next up is Miami. I'm hitting South Beach, fuck you talking about? Show out, we in Brooklyn. I'm on Flatbush and we rocking out. Then a red eye to Los Angeles. Got a rich bitch waiting on the couch. Life's gonna try to hold you back. They don't tell you that you still got time. Any minute this could all fade to black. Run it up. Go gold, it's not enough. Come for the runner up. Go win, I'ma win the cup. I go win, I'ma fuck it up. Ain't gon' lose, I'ma level up. I've been down, but I got Run it up, run it up, run it up. Run it up, run it back, run it up, run it back, run it man, run it man. We was on 100 since run that. Tell me where the lunch at. I ain't eat lunch yet. Now you gotta front that. Let me get a pronto, let me get a front back. We was on a one pack. Let me get a bust down. Let me get an eight still. Now I feel jacked in. I was on a payroll. This is all back then. Oh my, oh my. I made a whole five sitting on a big yacht, looking at a coastline, low fi, low fi, bumping on four fives. Never let a track sit. We play the whole side, whole time, coast off, looking for a coastline. Ain't even close though. Put them on a clothesline. Yeah. Hey, made it to the cool kids, so move on now. Listen to the cool kid. Yeah. Life's gonna try to hold you back. They gon' tell you that you still got time. Any minute this could all fade to black. That's why we run it up. I want more, it's not enough. I ain't come for the runner up. I go in, I'ma win a cup. I go in, I'ma fuck it up. Ain't gon' lose, I'ma level up. I've been down, but I got tough. Hey, run it up, run it up, run it up.
โอ้เรา
เสร็จงานแล้ว
พูดได้เหมือนกันนะ
กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่าเรามาต่อเนื่องกันเมื่อตอนกลางวันเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรถกันในตอนคืน
อันนี้ก็จะเสียงก็จะดังหน่อยนะ
ใช่เดี๋ยวมันจะดัง นี่อันนี้ก็เป็นโซนไฮไลท์
ส่วนไฮไลท์
บอกเลยเดี๋ยวอาจจะมีฟุตอะไรไม่รู้ว่ามีฟุตตอนเบิ้ลป่ะบอกให้พี่ดินแต่รถแบบโหดมากนะวันนี้
แต่เราจะมีแสงสีเสียงนะ
ใช่ใช่
มีแสงสีเสียงมีอะไรขึ้นแล้ว
นี่ตอนวันเราถ่ายไปแล้วหน่อยนึง โซนนี้ เรามาเดินล่าตอนคืน
แต่ต้องบอกงี้คนนครกลับบ้านเร็ว
ใช่ครับ
2-3 ทุ่มนี่กลับบ้านละแต่ละเมืองก็จะมีลักษณะนิสัยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
โอ้คันนี้สวยเว้ย
คันนี้สวยว่ะเฮ้ยคันนี้มันไม่เห็นอ่ะ นี่ก็สวยอ่ะ ดีนะ เฮ้ย
สวัสดีครับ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 พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยดูแก๊งเบนซ์ดีกว่าแก๊งเบนซ์ดีกว่า
นู่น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 แก๊งนู้นเลย
ปุ้มบัมปุ้มบัมซัมเบ้
ใช่
โอ้โห
โอ้โห HR ว่ะ
ขอแยกลิ้นซิ่ง
อืม
ชุดใหญ่เหมือนกันนะ
ของจริง น่าจะไม่มีคันไหนเครื่องเดิมเลยนะ
นี่ไงคันนี้ไงที่บึ้มบัมเนี่ยแก๊งนี้เลยแก๊งพี่คนนี้เลย
นี่ นี่แก๊งนี้เลยนี่
โอ้
นี่แก๊งพวกพี่เขาเลยสุดยอดของครับพี่
เดี๋ยวครับสุดยอดเลยชวนเจ้าของก็คุยไว้
<laughs> พวกขโมยแล้วดึงเลย
TRD ด้วย
พี่เขาให้ แก๊งหอยทองจำได้อยู่
แก๊งอะไรนะ
หอยทอง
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 คู่แข่งกับหอยทอง
ใช่
เครื่องยู
เครื่องอยู่โอ
CE
้
เนี่ยเสน่ห์ของซีนะ
โห
โคตรแจ่มเลยอ่ะ
อ๋อ
เสียงยูเนี่ย
AMG คันเลยนะชุดตรงชุดแต่งหางหลัง
เออ
สวย
เฮ้ยสวยครับสวยครับสวยครับ
นี่ นี่แต่งโหด
อันต่อไป
แก๊งหอยทอง
เมื่อกี้ได้บึ้มบ้ามไง
นี่ หอยทอง
2J ล้อ W Work เมื่อก่อนเนี่ยตอนแบบผมวิ่ง 71 วิ่ง 3 4 5 วิ่งอะไรอย่างเงี้ยวอลโว่ผมก็ท่านี้เลยนะ
อ่า ท่านี้เลยใช่ป่ะ
ของนี้เราจะถมเทอร์โบเดิม
สมัยก่อนมันว่ากี่ม้า
step สุดท้ายเป็น300 กว่าถือว่าแรงสุดแล้วเมื่อแบบ
สมัยนู้นนะ
20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีคอแย่แบบนี้ผมเทอร์โบเดิม
อืม
แต่ boost เยอะ
อืม
เกียร์ออโต้ แดกเสาไฟฟ้าไปรอบ เมื่อก่อนแบบนี้คือเท่มากนะในยุคผมนะ ว้าว อันนี้ Forester
เจ๋มันแน่นๆอ่ะ
เครื่อง 2,500 เทอร์โบ
เออโอ้โหแต่เขาเครื่องอิมแม่งแน่นมากอ่ะ
แต่มันก็เครื่อง2,500
เออ
2,500 ก็เครื่องใหญ่สุดแล้ว
ใช่
ใช่
นี่กี่ม้าครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
500ม้า
เอา Forester ด้วยนะทรงแบบ
โอเค
ไม่เดี๋ยวบอกว่า Forester ตัวนี้กับตัวเก่ากว่านี้อีกรุ่นนึงอะราคาแข็งมากนะ
เออ
ราคาเท่ากับ SJ ผมนะ SJ ผมมันไม่มีอะไรไง
ใช่
SJ ผมแม่งคือรถใช้งานจริงๆแล้วไม่มีเทอร์โบอ่ะไอ้พวกนี้มันยังซิ่งได้ไงแล้วของแต่งมันเยอะ
อืม
ทรงแบบนี้เนี่ย3 4 5 6 แสนมีหมดนะไม่ทุกราคาอยู่ที่สภาพ
โอ้ราคาดีแล้วเนี่ย
แต่ SJ กูเนี่ยตอนนี้เหลือ 3 แสนละ
ล่วงเอา
ไอ้เฮียซื้อล้านกว่า
<laughs>
แล้วขับมัน torque เยอะนะใช่ไหม
เฉียแก๊งนี้แม่งเครื่อง
อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาออโต้ครับ
เกียร์ธรรมดา
อุ้ย
โอ้โห
เกียร์อิมเลย
โอเค ไม่ธรรมดา
ไม่แต่ ตัวไอ้ที่ไอมันก็มีเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมซูบารุมันนั่งตรงนี้แหละแพลตฟอร์มมันใกล้เคียงกันสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับ
ขอบคุณครับพี่ นี่แดงอีเหลืองเลยเนี่ย500ม้าเนี่ย
เนี่ย เมื่อก่อนคัน 8,000
ใช่เชียร์กงอ่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะ
เมื่อก่อนเชียงกงคัน 8,000 กูไม่ซื้อ
เออ
ตอนนี้ 20,000 30,000 40,000มั้ง
บ้าใช่เหรอ
แพงแพง
เฮ้ยคันนี้ชอบเอาใส่บูบาด้วย
คันนี้มาไกลสุดจากภูเก็ต
ใช่กับ Street Metal เลยอะ
สวยนะ
แน่นแน่น
จะบอกให้เมื่อก่อนซีวิคเทอร์โบนะดังๆในยุคผมที่แข่งเชงเนี่ยรถพี่ตี
อืม
เจ๊ตีชลบุรี
เจ๊เต๋
โยภาสลิดพรมสมบัติ เมื่อก่อนจะขับรุ่นนี้มากับน้องชายมัน
อ่า
3 ประตูเซ็ตโบกล่องโมเทค
อืม
อันนี้สวยจริง
สวยมากเชี่ยสวยจริง
มันคือเครื่องรหัสอะไรครับ H23
แค่23
อันนี้กี่ม้าครับพี่611 ม้า H23
เชี่ย
ถ้า H23 H22 แรงๆเมื่อก่อนไม่มีใครเหนือหม่อม Emotion R
พี่หมอม
Accord สีเขียวในยุคผม นั่นโคตรแรงไอ้ดอนโมเทคจูนอยู่เงี้ย
เออ
จูนทั้งวันอาจารย์ดอนจูนแล้วโคตรเรียบร้อยเลยรถอะ
อาจารย์ดอนเหรอ สวยมาก
สีนี้เขาเรียกว่าสีอะไร turquoise เหรอ
น่าจะเป็นเคอร์คอยอ่ะ ขอดูภายในหน่อยนะพี่
เมื่อก่อนตัวไม่กี่บาท
โอ้โห เดี๋ยวนี้แม่ง
โอ้ หมื่นกว่า
หมื่นกว่า2-3 หมื่นแล้ว
เมื่อก่อนเชียงกงตอนไม่ฮิตนี่ทนนะพี่อย่าหาว่าอย่างงี้เอาตีนเขี่ยทิ้งกันเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ใช้กันใช้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นหมื่นเลยอ่ะ
ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวนี้กลับมาฮิตกันอีกของใหม่ในยาฮูแม่ง 3-4 หมื่น
ใช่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 
เราเล่นแสงเลยนะสีแดงเปล่า
ใช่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 
สีอะไรเปล่า
นี่แดงเลยฮะ เนียนตาว่ะ
คอนโซลดำด้วยไหมครับข้างหลัง
เนียนกิฟ
กอริโอ
มีโอกาสเดี๋ยวเราจะไปรถบานปลายเขาที่ภูเก็ต
สวยสวย
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราไปถ่ายรถบานปลาย
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับที่ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
บินเลยปะ
อะไรนะที่ไหน
ภูเก็ต
ไม่ไปเลยปะ
ทำไมอ่ะ
ห้ามติดตา OES นะ
ES เครื่องมาดูแปลกๆอ๋อมันก็เป็น D17 ป่ะ
เครื่องเดิมเขาสวยนะสวยนะสวยนะ
เซ็ตโบ มีไฟด้วย
นี่ก็สวยโอ้โห
เฮ้ย
เห็นนี่ก็คิดถึงใครรู้ป่ะอันนี้พูดกันแบบให้เกียรติกันเลยนะ
เออ
คิดถึงอาจารย์โจ๊ก
เออใช่
ไปสวรรค์ละ
ใช่ใช่
ไปกับสิ่งที่รักอาจารย์โจ๊กกูมาก่อนนะฝาใสต้องเขานะอาจารย์โจ๊กนะ
เออ เราเจอทุกครั้งที่เขามา เคมันก็คือเคเนาะ
ที่นครนี่เขาแต่งรถกระดูกนะ
แต่ข้อดีของเคคืออะไหล่แต่งมันเยอะ
อะไรเยอะขับดี
อะไหล่มันเยอะ ขับดี ไม่ส่งอเมริกาเนาะ
ชอบผมชอบรถใต้อย่างหนึ่งนะทุกคันเนี่ยมีสไตล์ของตัวเองหมดเลย
เออใช่อันนี้พูดถึง
คันนี้ล้อชนะเลิศเลย
วูดเดอะเบสเลย
ล้อ fitment ดีมากอันนี้บีนี่บี B18 สวยว่ะ
สวย
สี่ประตูมันก็แต่งมีเสน่ห์นะจริงๆแล้วอ่ะ
สวย
ใช่ถ้าคนเอามาแต่งจะดีอ่ะสวยมากเลยนะ มันไม่ได้ด้อยมาสามประตูนะ
สวยเลยอ่ะ
ไม่มาจากภูเก็ตเหมือนกันเหรอ
อ๋อนี่ภูเก็ตภูเก็ตหมดเลย
อ๋อ
วัยรุ่นน้ำทะเล
มาด้วยกัน เย้แค่
คิดถึงอดีต
วัยรุ่นแบกเซิร์ฟว่ะ
ผมรุ่นนี้เลยเมื่อก่อนขับอ่ะตาตั้งไฟเตารีดสุดยอดแล้วคุณพี่
สวยพี่
เมื่อก่อนติ๊กเกอร์นะ สมัยมัคควานนะลานพระรูปนะ ติ๊กเกอร์มูนอายอย่างนี้
อ่า
ติ๊กเกอร์สแคทติ๊กเกอร์ฮอตโฟกอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมี
แม่งแพงมากนะแล้วก็จะมีร้านไม่กี่ร้านที่ขาย
อ่า
พี่ต้นที่ดังๆในกลุ่มโฟกที่มีโฟกกระบะเยอะๆผมก็สนิทนะพี่ต้นก็น่ารักเมื่อก่อนผมก็ซื้ออะไรกับพี่ต้นอยู่ด้ามเกียร์อันแรกก็ซื้อกับพี่ต้น ต้นเกียร์สแคทนี่ก็เกียร์สแคทนะครับสองคันนี้รุ่นเดียวกัน
อ๋อ ใส่เซิร์ฟอะ
เท่จัด
จริงๆแล้วมันเอาเครื่องอิมวางได้ใช่ไหม
ได้หมดแต่ว่าความโฟกมันคือโฟกอะ
อืม
โฟกมันจะมี 1,200 1,300 1,600 2,000 1,700เอามี 1,700 แล้วมี 2,000 ตอนผมใช้โฟกผมใช้
อ๋อมีโอ้
1,600 เครื่องตัวเล็กมันติดแอร์แล้วมันขับไม่ไหว
อ๋อ
มันต้องเป็นเครื่องตัวใหญ่หน่อย
เออ อันนี้ก็เดิมๆเนียน
คันนี้ล้อแพงนะนี่ล้อนะนี่ล้อแพงนะ
ๆนี่ล้ออะไรล้อปาเช่ป่ะ
ล้อปอร์เช่
แพงไม่แพงวันนั้นที่เราไปทำ demo รถไฟฟ้าครับ
โคตรแพงเลยเป็นแสนอ่ะ
ล้อ300,000 กว่า
ชอบปาเช่อ่ะ
1969คันนี้ก็ได้ปีเดียวกัน69เนี่ยไฟเตารีด
สวยเนาะเดิมๆก็สวยเลยเนาะ
เมื่อก่อนแม่ผมใช้
แม่นะ
แม่ผมขับ ผมโหลดเตี้ยฮะใส่ล้อเดิมผ่าโหลดเตี้ยแม่ขับแล้วก็มีเอวิสเด้งดึงดึงดึงแล้วก็มีดอกมีแจกันดอกไม้ใส่ดอกไม้ปลอม
<laughs> เออ
แม่ผมขับเบาะภายในสีดำ
น่ารัก
โอ้แต่ fitment ดีมากเลยไปสายอีโวว่ะ
นะ <laughs> เจอเพื่อนว่ะ
อันนี้อีคาทำทรงเป็น Evolution 3
เป็นแรลลี่อ่ะ
เนี่ยเห็นป่ะแค่คุณมี Lancer อ่ะ คุณแค่มีคุณไม่ต้องไปแคร์เว้ยว่าแบบ เฮ้ยกูขับ Lancer กูทำเป็น Evo กูใส่ part ไม่ต้องไปแคร์
เออ
เงินคุณความชอบคุณคุณอยากทำอะไรคุณทำ
ใช่
ดูคันนี้ดิสวยเลยอ่ะ
เท่เลยอ่ะ
เนี่ยแล้วเขาขอให้คุมตีไม่อยู่อ่ะ
เท่เลยนะ
เนี่ยใส่ล้อให้เหมือน
อืม
นี่ถ้าเป็นผมนะหาล้อหายางเชียงกงที่เป็น snow อ่ะใส่
สโน
เท่เลยนะ
โอ้แม่งหล่อเลย
เออ
ขับไปไหนคนกรี๊ด
แม่งหล่อเลย โอ้โห
มิดเลยว่ะคันนี้
แม่งอย่างกับเดอะฟาสเลยคันนี้ นี่สไตล์รถแต่งใต้ตรงนี้
ใช่
นี่ original นะมีอะไรใส่หมด กูชอบอะไรกูแต่งแบบกูอ่ะ เนี่ยสไตล์คนใต้
เป็นไง แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
อะไรนะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ไม่ได้ยินเลย
ฮะ รักเก่าที่บ้านเกิด
<laughs>
โอ้ดูเครื่องโอ้โห
เต็มลำว่ะ เฮ้ยไอ้แก แสงสีเสียงมาเต็มว่ะ
อะไรวะเนี่ย
ดูพวงมาลัย
ผมอะไร
สี่โลโก้
OMP โอ้เครื่องเสียงก็ชุดใหญ่ไฟยำฉาเลยเว้ย
ไอ้ยะ
ใหญ่จริง
ท้ายโด่งนี่สวยนะ
ไม่เห็นนานนะคาดีน่า
บ้านเราเรียกโคโรนาท้ายโด่งญี่ปุ่นนี่เรียกว่าคาวดีน่า
คาดีน่า
แต่อย่าลืมนะรุ่นนี้คนแม่งชอบลืมมาแต่งพี่คนนี้ใช้ได้นะรสนิยมดี เอามาทำเป็นรถ touring car นี่หล่อเลยนะเพราะมันคือ
ใช่
touring car นะ
มันมีตัวแข่งใช่ไหม
มี เท่นะเว้ยเนี่ยรุ่นนี้ท้ายโด่ง
เลยข้างหลังเอสโซ
ใช่ นี่พีรูด
มีรูด
โอ้โห
พี่เขามีดีเจส่วนตัว
โอ้โห ดีเจส่วนตัว
<laughs>
ดีเจส่วนตัว
เย้
ไม่พึ่งสนามกลาง
ของจริง
เออ
<laughs>
เท่เท่ยังเท่อยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหดูทีวี
เป็นไง นี่จอต้องอย่างนี้เลยนะ โอ้โห
โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เยอะมากอ่ะ
11 จอ
<laughs> ด้านหลังอีกว่ะ
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
ไง โอ้ย ตู้เลยอ่ะ
ไม่ต้องนั่งแล้ว
นี่ไง
ร้านเดียวกันปะเนี่ย
ร้านเดียวกันแหละ
โอ้ย สวยว่ะ ต้องยอมรับเลยนะว่าสุดยอดมากประมาณนี้ การทัวร์ เบนซินโซไซตี้ครั้งที่ 2จากที่ห้างเซ็นทรัลนะครับที่เซ็นทรัลปิดแล้วนะ
ใช่ครับ
ปิดแล้ว
สี่สั่ง
เขาเปิดล็อกหนึ่งให้ห้องน้ำ
ใช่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 
น่ารักมากนะครับ ก็ขอบคุณผู้จัดด้วยพี่โจนะครับที่ให้โอกาสพวกเราเดินทางมาที่นี่แล้วก็ขอบคุณพี่น้องชาวสุราษฎร์ผมชื่นชมชาวสุราษฎร์ชาวนครที่รถมาโชว์วันนี้
ครับ พี่โจ ใกล้ๆมาจากภูเก็ตก็มา
นครศรีธรรมราชภูเก็ตต้องบอกว่าพวกคุณชนะใจผมทุกคัน
อืม
คุณอย่าน้อยใจครับว่ารถคุณแต่งไม่สวยไม่เป็นทางการไม่อะไรผมย้ำเสมอแต่งแบบที่คุณชอบ
อืม แต่งรถเป็นสไตล์ของตัวเอง
เป็นตัวตนของคุณสวยไม่สวยอย่าไปแคร์เขาเงินเราชีวิตเรา
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เราหาเงินมาเราอยากมีความสุขแบบไหนเราทำแบบนั้น
ใช่
ไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่นแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในการแต่งรถคือเรื่องความปลอดภัย
ถูก อ่า
ขับรถยังไงคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยสองของแต่งถ้าเป็นไม่ได้ถ้ามีสตุ้งสตางค์ก็ซื้อของที่ถูกต้อง
อ่า ใช่ครับ
ของที่ เขาคิดค้นมาอย่าใช้ของเทียมหรือของปลอมไม่ได้บอกว่าใช้ของเทียบของปลอมแล้วมันจะไม่ดีนะ
อ่า ของที่มีคุณภาพ ใช่
ท่านใครใช้ก็ใช้ไปแต่เพียงแต่ว่าผมเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของท่าน
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยในเรื่องนี้
แท้ดีกว่าเสมอ
แท้ดีกว่าแต่ปลอมไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ก็ตรวจสอบมันตรวจสอบมันตรวจสอบถูกไหม
ก็ต้องดูให้ดี ใช่
มันตรวจสอบมันดูแลชิ้นนั้นที่เราใช้ไปมีสตางค์หยอดกระปุกไว้ก็ซื้อของแท้มาใส่แค่นี้ผมเป็นห่วงในเรื่องแค่นี้แต่งรถ
ใช่ครับ อ่า อ่า
อย่าไปแคร์ใครสองแต่งรถอย่าให้เดือดร้อนสังคม
อ่าฮะ
อันนี้สำคัญมากเห็นไหม การแต่งรถอย่างนี้ท้ายห้อยโดนด่าละ
นี่ไม่ดราม่าแล้ว
เมืองนอกก็มีถูกไหมเมืองนอกจริงๆก็โดนจับนะครับใครบอกว่าอเมริกาไม่โดนโดนนะโดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่งรถไม่มีถูกไม่มีผิดแต่อยู่ที่ว่าคุณจะโชว์แบบไหนถ้าคุณโชว์ในสถานที่ปิดสถานที่เอกชนไม่มีใครว่าคุณแต่ถ้าคุณโชว์ในสถานที่หลวงถนนหลวงมีเพื่อนใช้จราจรอันนี้ผิดแน่นอน
อืม โดนอยู่แล้ว ใช่ ครับ แน่นอน
อันนี้ฝากกันไว้ด้วย
ผิด 100%
ทำอะไรคิดไว้เปลี่ยนภาพลักษณ์มุมมองให้คนอื่นมองพวกเราว่าพวกเราเป็นชาวรถแต่งที่น่ารักไม่ใช่ชาวรถแต่งหรือรถซิ่งที่ป่วนเมือง
อ่า
แค่นี้ชีวิตพวกเราก็มีความสุขแล้วนะครับฝากกันไว้ด้วยรักษาสังคมขอบคุณผู้จัดด้วย
ครับ ครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตุ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้องนั่งแล้ว
Tokyo.